สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็พูดมาในหลายคลิปนะครับนะเพื่อจะมุ่งหวังนะให้ผู้รับชมในช่องผม นะครับไม่เพียงแค่ปริยัติธรรมนะคือการอ่านหนังสือตำรับตำรานะครับหรือว่าฟัง นะครับ คลิปต่างๆจากครูบาอาจารย์ หรือสิ่งที่ผมพูดนะแต่ว่าให้ลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยนะแต่ว่าก่อนที่จะลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องรู้ก่อน นะว่าเราจะลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมไปเนี่ยจะไปทำอะไร นะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมทำอะไรเนี่ย บางทีเราไปทำตามๆกันหรือว่าเข้าสำนักผิดก็มีโอกาสสูงนะที่จะไปแล้วกู่ไม่กลับเหมือนกัน มันหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการฝึกสติ นะซึ่งการฝึกสติ นะครับจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายก็ง่ายนะถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากก็ยากนะ เหมือนในคลิปก่อนนะที่ผมพูดไป เราไปถามใครว่าเอาอยากจะเรียนแพทย์เรียนวิศวกรเนี่ยยากไหม นะถ้าพูดในภาษาคำพูดอะนะก็ไม่ยากหรอกลูกก็ฝึกเอา นะขยันฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆนะในวิชาที่จำเป็นต้องใช้ในแพทย์นะในวิศวกรนี่เป็นต้น อย่างเช่นแพทย์เนี่ยก็ต้องชอบวิชาชีววิทยานะครับก็ต้องมีทักษะในการคิดวิเคราะห์นะจึงต้องใช้วิชาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเด็กที่จะเรียนแพทย์นะครับก็ต้องฝึกวิชาเหล่านี้ให้มีกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับในการใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะในความเป็นแพทย์ แต่ก็ต้องชอบชีววิทยานะในความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไก นะครับของสิ่งมีชีวิตนะการทำงานของระบบต่างๆนะส่วนคนที่จะเป็นวิศวกรเนี่ยนะก็ต้องชอบเรื่องราวนะเกี่ยวกับ ฟิสิกส์นะครับนะในธรรมชาตินะทางด้าน กายภาพของมันนะวิทยาศาสตร์กายภาพของมัน หรือบางท่านอาจจะชอบเคมีนะพวกองค์ประกอบนะของธาตุต่างๆนะครับสารเคมีพันธะเคมีนะครับแล้วก็ชอบคณิตศาสตร์ นะเพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับของวิศวกรนะในการทำความรู้ความเข้าใจในฟิสิกส์ในเคมีอย่างเงี้ย นะเป็นต้นนะ ซึ่งเด็กๆที่ต้องการเป็นแพทย์วิศวกรก็ต้องไปฝึกทักษะเหล่านี้ ซึ่งถ้าพูดมันก็ไม่ยากนะแต่ถ้าไปลงมือทำจริงๆเนี่ยโอ้โหมันต้องนับเป็นพันๆชั่วโมงในการฝึกฝนโจทย์ในการใช้ความเพียรพยายามความอดทนนะครับอดตาหลับขับตานอนนั่งหลังขดหลังแข็งในการอ่านตำรับตำราฝึกฝนทักษะต่างๆให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญเข้ามาในการเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหม เข้าเสร็จยังไม่จบนะต้องเรียนต่ออีก4ปี5ปี6ปีก็แล้วแต่นะต้องเข้มข้เข่งอยู่กับการฝึกตัวเองในการคิดวิเคราะห์ในการเข้าใจทฤษฎีพื้นฐานต่างๆนะครับทางแพทยศาสตร์ก็ดีวิศวกรรมศาสตร์ก็ดีใช่ไหมเหมือนกว่าจะจบมาเนี่ยโดยสรุป หลายปีผ่านไปนะเกือบ10ปี นะจึงจะผลิตแพทย์วิศวกรออกมาได้ ต้องอาศัยความอุตสาหะความเพียรพยายามนะความอดทนความมีสมาธิ นะความที่ไม่ย่นย่อต่ออุปสรรคต่างๆนะในการที่เรียนจบออกมาได้ ก็เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมนะการจะไปสู่การปฏิเวธธรรม ไม่ใช่บอกว่าเราปริยัติธรรมนะจน ทฤษฎีแน่นเปี้ยนะจบถึงเปรียญธรรม9นะครับได้รับการแต่งตั้งนะ เป็นเปรียญธรรม9ต่อมานะอยู่นานนะจนนั่งมีสมณศักดิ์นะถูกแต่งตั้งขึ้นเป็น ชั้นเทพชั้นราชชั้นพรหมก็แล้วแต่ นะอยู่นานนะครับในผ้าเหลือง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับประกันนะเพราะว่าเรื่องของ จิตเนี่ย นะมันไม่ใช่เรื่องภายนอกตัวหนังสือนะ มันไม่ใช่เรื่องภายนอกที่เครื่องแบบนะหรือว่าการโกนผมนะครับการโกนคิ้ว นะมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ พอเรื่องของจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ภายในร่างกายเรา นะมันเป็นเรื่องที่จะทำยังไงให้ธรรมะแท้ๆเนี่ย มันเข้าไปประดิษฐานอยู่ในจิต นะมันไม่ใช่บอกว่า เอาธรรมะตัวหนังสือนะครับในพระไตรปิฎกนะในคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ย แล้วมาบรรจุอยู่ในหัวสมองนะบรรจุอยู่ในความทรงจำความนึกคิดนะ ทำยังไงถึงจะให้ธรรมะนะซึ่งเป็นแผนที่ในพระไตรปิฎกนะครับในคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถนำมาประดิษฐาน นะในจิตใจเลยนะภายในจิตใจนะให้เข้าถึงจิตใจเลยเนี่ย อันนั้นแหละคือเรื่องที่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะเหมือนอย่างที่พูดนะในตามทฤษฎี ว่าก็เจริญสติปัฏฐาน4สินะฝึกสติบ่อยๆนะ ให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาอยู่บ่อยๆเห็นไหม พูดอย่างเงี้ยมันดูเหมือนไม่ยากก็ดูสิภิกษุที่บวชมา 40-50 ปี นะปริยัติธรรมนะจนถึงปริญญาธรรม9อย่างเงี้ยนะ สุดท้ายยังพ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาภายในจิตใจตนเองเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่สามารถจะนำธรรมะนะที่อยู่ในพระไตรปิฎก ธรรมะของครูบาอาจารย์เนี่ยนะนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วสามารถชนะกิเลสตัณหาภายในจิตใจตนเองได้ถูกไหมล่ะสุดท้ายก็เลยเป็นผู้พ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเอง ก็เป็นผู้ปราชิกนั่นเองเพราะฉะนั้นธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ย จึงไม่ใช่ของง่าย นะมันต้อง ใช้ การฝึกฝนนะครับความอดทนนะความเพียรพยายาม นะครับอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ทำจริงจังนะ ก็คือการเจริญสติปัฏฐาน4นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม ด้วยความเพียรอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมเราถึงต้องรู้เข้าใจไงว่าเราจะไปปฏิบัติอะไรก็คือปฏิบัติสติปัฏฐาน4นี่แหละ แต่ปฏิบัติสติปัฏฐาน4เนี่ยจะต้องมีองค์ธรรมอื่นนะในโพธิปักขิยธรรม37ประการเนี่ยหนุนอย่างไรก็คือความเพียร สัมมัปปธาน4นะ การที่ นะครับ เราเจริญสติปัฏฐาน4โดยที่เราไม่รู้นะว่าต้องใส่ความเพียรเข้าไปนะด้วยสัมมัปปธาน4นะเพียรระวังนะครับในบาปอกุศล นะที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นนะ เพียรนะครับละบาปอกุศลนะที่เกิดขึ้นแล้วนะเพียร เจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะแล้วก็เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งมั่น มาถ้าเกิดคนที่ฝึกปฏิบัติธรรมไม่มีความเพียรอย่างเนี้ย นะสติปัฏฐานสี่ก็ไม่ก้าวหน้า เมื่อสติปัฏฐานสี่ไม่ก้าวหน้าเพราะขาดความเพียรนะครับ ในส่วนธรรมะอื่นในจิตใจ นะครับอย่างเช่น อิทธิบาทสี่นะครับ เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า นะก็ไม่เจริญขึ้นนะ นั่นคืออุปสรรคของผู้ปฏิบัติธรรมนะที่ไม่รู้ไม่เข้าใจแผนที่ นะว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะต้องมีองค์ธรรมอื่นในโพธิปักขิยธรรม37ประการเนี่ยหนุนด้วย แต่เพราะสำคัญนะครับมือใหม่เลยนะของการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยจะต้องมีสัมมัปปธานสี่ ที่ผมเล่าให้ฟังนะความเพียรในการ ระวังนะบาปอกุศลนะความเพียรในการละบาปอกุศล นะความเพียรในการเจริญกุศลนะแล้วก็ความเพียรในการรักษากุศลธรรมเนี่ย นะมันจะถึง จะทำให้มีความก้าวหน้านะด้วยหลักอิทธิบาทสี่เพราะว่า ผู้ที่ไม่มีความรักนะในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีฉันทะตั้งแต่ต้นนะทำไปนี้หน่อยๆก็ท้อก็ล้าก็เหนื่อย ก็เจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ก้าวหน้าเพราะว่าขาดฉันทะ ในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะเมื่อขาดฉันทะก็ไม่มีวิริยะไม่มีความเพียรไม่มีจิตตะ ที่จะใส่ใจในการปฏิบัติธรรมไม่มีวิมังสานะปัญญาไปใคร่ครวญนะว่าเอ๊ะที่ปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็ย่อมทำให้ธรรมในอินทรีย์ห้านะครับก็คือ ศรัทธานะครับวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเข้มแข็ง นะหรือว่าธรรมะนะในอินทรีย์ห้าที่ควรจะเป็นใหญ่มันก็เป็นใหญ่ไม่ได้นะมันเมื่อเป็นใหญ่ไม่ได้ นะเจริญขึ้นไม่ได้มันก็ไม่มีกำลังที่เรียกว่าพละห้า ก็คือศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ สรุปคือบางคนปฏิบัติมาเนี่ยผ่านไปหลายเดือนหลายปีหลายสิบปีนะก็ได้ชื่อแต่ว่าปฏิบัติธรรม เจริญสติปัฏฐาน4แต่เขาจริงๆเนี่ยสติปัฏฐาน4มันไม่เจริญขึ้นนะครับก็เพราะว่า ขาดความเพียร นะในการเจริญสติปัฏฐาน4อย่างต่อเนื่องนะขาดความเพียรนะในการระวังบาปอกุศลนะที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้นขาดความเพียรนะในการละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะขาดความเพียรในการเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้นแล้วก็ขาดความเพียรนะในการ รักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว นะเมื่อขาดความเพียรในการหนุน นะเจริญสติปัฏฐาน4นะแล้วก็ขาดนะครับอิทธิบาท4คือความพอใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม นะก็ทำให้ขาดความเพียรนะครับในการที่จะแก้ไขจุดอ่อน นะด้วยปัญญาด้วยการพิจารณาใคร่ครวญ ก็ทำให้อินทรีย์5พละ5ก็คือในส่วนองค์ธรรมที่สำคัญนะในจิตใจก็คือศรัทธาวิริยะสตินะสมาธิปัญญาเนี่ย มันไม่เติบโต มันไม่สามารถให้องค์ธรรม5ประการนี้นะเติบโตมีพละกำลังได้ นะในพละ5นะเมื่อ อินทรีย์5พละ5เนี่ยมันเติบโตขึ้นไม่ได้ใช่ไหมก็แบบว่า จิตเราก็เดินสายกลางไม่เป็น นะก็ไม่สามารถเดินบนวิถีทางสายกลางได้เพราะว่า จิตมันไม่เกิดความสมดุล บางคนเนี่ยท่องจำเยอะเรียนเยอะเหมือนคนเรียนไปได้ทำเยอะๆ อันนี้จะมีส่วนปัญญาเยอะนะท่องจำอะไรได้เยอะไปหมดนะท่องจำพระไตรปิฎกเนี่ยรู้ไปหมดเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าขาดแก่นกลางก็คือสติธรรมเพียงข้อเดียวเนี่ยซึ่งสติธรรมเนี่ย นะ เรียกว่าสัมมาสติเนี่ยนะจะต้องเชื่อมโยงในองค์อริยมรรค8อื่นๆนะในการประกอบสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบของสัมมาสติเนี่ย นะอยู่เคียงข้างตลอด นะหรือว่าการ เจริญสัมมาวายามะนะสัมมาสมาธิเนี่ยก็ต้องมีสัมมาสติเนี่ยนะเคียงข้างอยู่ตลอด หรือว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนะในการเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะหรือการเห็นโทษของกามในการละกามเนี่ยก็ต้องมีสัมมาสติ นะครับเคียงข้างตลอดนะเพราะว่าขาดสัมมาสตินี่ไม่ได้คนส่วนใหญ่ที่เดินทางสายกลางไม่เป็นเนี่ยก็เพราะว่าขาดสติธรรมเนี่ยแหละเพียงแค่ข้อเดียวนะก็คือขาดสัมมาสติ นะแล้วก็เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยนะไม่ก้าวหน้าเมื่อเจริญสติปัฏฐาน4ไม่ก้าวหน้าสติก็อ่อน อินทรีย์5พละ5ในส่วนของสติก็อ่อน นะเมื่อสติอ่อนเนี่ย นะต่อให้เรามีความเพียรแต่ความเพียรที่มันขาดสติมันก็ไม่สมดุลต่อให้เราใช้ปัญญาเยอะปัญญานะที่ขาดสติมันก็ไม่สมดุลนะพูดง่ายๆ นะก็บางคนก็ใช้ศรัทธานำอย่างเดียวขาดปัญญาที่เราเห็นข่าวนะ ว่าพุทธศาสนาเนี่ยนะบางคนก็เชื่อถือบุคคลนะดูที่เปลือกภายนอกอาจจะเชื่อถือในสมณศักดิ์นะเชื่อถือในเครื่องแบบนะเชื่อถือในอายุพรรษาอย่างเงี้ยนะก็ทำให้คน ไม่สามารถนะ นับถือนะพุทธศาสนาหรือใช้ประโยชน์จากพุทธศาสนาได้อย่างเต็มที่ บางคนก็ใช้ปัญญาเยอะ นะปัญญาจากการจดจำท่องจำโอ้รู้เรื่องราวไปหมดนะท่องได้หมดเลยในพระไตรปิฎกเนี่ย เรื่องราวอะไรดูได้หมดนะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้บรรลุธรรมอะไรทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่ามีส่วนของปัญญาเยอะเกินแต่ว่าขาดส่วนของสติบางคนมีศรัทธาเยอะเกินก็ขาดส่วนของสติขาดส่วนของปัญญานะบางคนมีความเพียรเยอะเกินนะก็ ขาดในส่วนของสติ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลนี่แหละที่ผมบอกว่าอินทรีย์5พละ5เนี่ยนะคือกำลังของจิตเนี่ย มันไม่สมดุล นะบางคนมีไอ้นี่น้อยไอ้นั่นมากบางคนมีไอ้นั่นมากไอ้นี่น้อยคือ จิตอ่ะมันไม่สมดุลทำให้จิตที่ไม่สมดุลเนี่ยมันไม่ใช่เดินบนวิถีทางสายกลางบางคนเนี่ย เรียกว่าตัวเองว่าปฏิบัติธรรมนะแต่มันตกอยู่ในความคิดไปหมดเลย นะเราก็คิดว่าความคิดเนี่ยมันคือปัญญาใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงมันคือการเห็น การเห็นเนี่ยคือที่เรียกว่า ปัญญามีสามขั้นใช่ไหมก็จะมีสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง จินตมยปัญญาเนี่ยคือปัญญาที่เกิดจากการคิดเนี่ยอย่างพวกที่เรียนเก่งๆเป็นมหาปริญญา9เนี่ยคือจินตมยปัญญา นะแต่ว่า ปัญญาสูงสุดเนี่ยนะเรียกว่าภาวนามยปัญญาเนี่ยมันเป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็น เห็นจิตตนเองนะเห็นกิเลสในจิตตนเองเห็นธรรมะในจิตตนเอง เห็นกิเลสกับธรรมะเป็นข้าศึกนะสู้รบกันเองในจิตใจตนเองมันคือการเห็นในจิตใจตัวเองถามว่าอะไรเห็นก็จิตนั่นแหละเป็นผู้รู้ผู้เห็นนะแต่ว่า มันจะรู้เห็นนะโดยความฉลาด นะก็ต่อเมื่อมีสตินะซึ่งเป็นธรรม นะที่จะต้องเชื่อมในองค์อริยมรรค8อื่นๆนะเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ย นะในการ ละประหารกิเลสสังโยชน์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือส่วนที่สำคัญ นะความไม่สมดุลจึงเกิดทางสายกลางไม่ได้ทางสายกลางจึงไม่บริบูรณ์นะบางคนฝึกปฏิบัติธรรมมาตั้งหลายปีหลายสิบปี ก็ไปไม่ได้เพราะว่า ความไม่สมดุลของอินทรีย์5พละ5นะ ความที่ว่าฝึกสติปัฏฐาน4ได้ไม่ต่อเนื่องนะอาจจะขาดความเพียร นะในสัมมาปัฏฐาน4ขาดอิทธิบาท4นะทำให้อินทรีย์5พละ5มันไม่สมดุล นะมันไม่บริบูรณ์ไม่แข็งแรงพอนะที่จะไปสู่โพชฌงค์7นะการวิจัยทำภายในจิตใจตัวเองและไปสู่ความบริบูรณ์ของอริยมรรคมีองค์8นะที่จะเพียงพอในการเกิดปรากฏอาการอริยมรรคสมังคีนะเพื่อจะละประหารกิเลสสังโยชน์นั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ